สวัสดีครับเพื่อนๆผมเฮียเหล็กจากช่องเฮียเหล็กพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนู ยำผักกูดนะครับ ผักกูดนี่จะหาทานยากนะครับ จะมีเฉพาะแถบจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ครับ เมนูนี้ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ ทานเล่นก็ดีนะครับ ส่วนผสมของเรานะครับก็ มี ผักกูด แล้วจะเป็นหมูสับกุ้งหมึก อันนี้เรารวนไว้แล้วนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ พริกชี้ฟ้าแดง น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทราย อันนี้ก็เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำปลา ผงชูรสใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะมาดูวิธีการทำก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลย นี่เราก็มาเตรียมน้ำนะครับ เป็นน้ำเย็นนะครับ เพื่อเอาไว้น็อกผักกูดตอนที่เราลวกนะครับ เพื่อจะทำให้ผักของเราเขียวกรอบ เหมือนเดิมนะครับ สีสันสดใส เดี๋ยวเราก็จะมา ตั้งน้ำกันนะครับ เอาไว้ลวกผักกูดนะครับ แล้วก็ ตั้งกระทะใส่น้ำเปิดแก๊สนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปหน่อยนึงนะครับ เราเติมเกลือลงไปเพื่อให้ผักสีสันเขียวสดใสเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลวกผักกูดของเรานะครับ เราใส่ผักกูดลงไปลวกเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องลวกนานนะครับ ลวกแค่พอผักสุกพอนะครับ ผักกูดสุกง่ายครับ นี่ก็ได้ที่แล้วครับ เราก็จะตักขึ้นสะเด็ดน้ำนะครับ นี่เราไม่ต้องลวกนานนะครับ เดี๋ยวเละ ลวกประมาณ1 นาที แล้วเราก็เอามา พักในน้ำเย็นนะครับ น็อกน้ำเย็นนะครับ เพื่อให้ผักของเราสีสันเขียวสดใสและยังกรอบเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยำนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการยำกันเลยนะครับ ครับ นี้เราก็จะมาปรุงน้ำยำกันนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ1ช้อน แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำมะนาว ประมาณ3ช้อนนะครับ อันนี้ผสมกันให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ แล้วก็เป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาประมาณ2ช้อนนะครับ รสชาตินี่เพื่อนๆไปปรับได้เลยนะครับ ใครจะกินเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มก็เพิ่มมาได้นะครับ นี่เราก็ ละลายส่วนผสมของเราให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ตามด้วยผงชูรส ผงชูรส1ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองก็ประมาณ2ช้อน นะครับ ละลายได้ที่แล้วเราก็ใส่ ต้นหอมหัวหอมนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้า คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ชิมก่อนได้นะครับ ก่อนที่เราจะใส่หมูกับผัก ชิมเบิ้ง แซ่บอร่อย ว่าเราก็จะใส่ ในส่วนของหมูสับกับกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะครับ ลงไปคลุกเคล้าเลย แล้วก็ พระเอกของเรานะครับผักกูด ที่เราลวกแล้วนะครับ ง่ายๆครับเมนูนี้เป็นกับแกล้มก็ได้ทานเล่นก็ดีนะครับ ส่วนมากผักกูดนี่จะขึ้นอยู่แถบ ภาคตะวันออกนะครับ ระยองจันทร์ตราดหรือไม่ก็ภาคใต้นะครับ เป็นเมนูประจำท้องถิ่นนะครับนี่ครับ แต่ถ้าใครจะใส่อะไรเพิ่มอีกก็ได้นะครับ จะเป็นฮอทดอกปูอัดหรืออะไรก็ได้ วันนี้เราใส่แค่นี้พอนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จยำผักกูดของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับ ดูความกรอบของผักเรานะครับ นี่นะครับ อร่อยมาก กับแกล้มสุดยอดเลยครับ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ